ช้างศึกนัดแรกของฮัดสันแฟนบ่นฟอร์มยังไม่ปัง หลังจากที่ทีมชาติไทยครับเปลี่ยนแปลงกุนซือจากอิชิอินะฮะเป็นแอนโทนีฮัดสันครับแล้วก็ลงสนามเกมอุ่นเครื่องล่าสุดเนี่ยเปิดสนามธรรมศาสตร์เจอกับสิงคโปร์ครับแล้วก็ชนะไปแค่สามประตูต่อสองนะครับโดยรูปเกมต้องบอกว่าไม่ดีเลยครับแฟนๆบอกว่าแม้ว่าจะชนะก็ตามแต่ว่ารูปเกมเนี่ยมันคิดถึงเซนเซอิชิอิเลยครับเพราะว่าฮัดสันเนี่ยครึ่งแรกนี่ต้องบอกว่าถ้าไม่นับลูกยิงของสารัชเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยครับแล้วก็กลายเป็นว่ารูปเกมเนี่ยจากที่มันเคยข่มเคยขี่สิงคโปร์เนี่ยกลายเป็นสูสีซะอย่างนั้นนะครับแม้ว่าครึ่งหลังจะมายิงประตูได้เพิ่มขึ้นแต่ว่าฟอร์มโดยรวมครับแฟนๆช้างศึกนะไม่ประทับใจครับแล้วก็อดคิดถึงอิชิอิไม่ได้นะครับหลายคนมองว่าเหตุผลที่ปลดอิชิอิเนี่ยไปยกเกมที่อิชิอิเจอสิงคโปร์ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมานะแต่ปรากฏว่าเกมนั้นอิชิอิชนะได้ สามหนึ่ง แล้วฟอร์มการเล่นเนี่ยดีด้วยแค่ยิงไม่คมครับแต่ว่าพอเป็นฮัดสันเนี่ยเจอสิงคโปร์ชนะนิดเดียวแล้วก็รูปเกมไม่ได้ดีเท่าไหร่ก็เลยผ่านครับบอกว่าการปลดอิชิอาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่าแต่อย่างไรก็ตามครับเกมอุ่นเครื่องมันแค่อุ่นเครื่องครับเพราะของจริงเนี่ยมันจะไปวัดกันที่ สิบแปด ครับด้วยการบุกไปเยือนศรีลังกาก็เดี๋ยวรอดูว่าแอนโทนีฮัดสันจะพาช้างศึกบุกไปเก็บศรีลังกาได้กี่แต้มจะเป็นสามแต้มหรือจะเป็นหนึ่งแต้มหรือถ้าแพ้ขึ้นมาบอกเลยว่าตัวไข่ตัวมันอย่างแน่นอนนะครับแฟนๆช้างศึกได้ดูกันบ้างไหมดูแล้วมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมาด้วย
รวมถึงใครอยากได้ข่าวสารในวงการฟุตบอลเพิ่มเติมอย่าลืมครับเพิ่มเพื่อนมาได้ที่ลิงก์หน้าช่องได้เลยนะจ๊ะ